สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับรินและโปรโมชั่นพิเศษกับ Subaru BKK กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะรินนะคะมีโปรโมชั่นตัว Forester นะคะมาฝากกันค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าโปรนี้จะอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้าและเดือนต่อๆไปจะเป็นโปรยังไงไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวรถสมรรถนะดี ความปลอดภัยเป็นเลิศต้อง Subaru ค่ะ และต้องที่ Subaru BKK เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะตัวโปรโมชั่นตัว Forester นะคะทุกรุ่นเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ผ่อน 0.99% นะคะ นาน 64 เดือนเลยนะคะ และดาวน์ 25%เท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ maintenance 3 ปีหรือ 60,000 กิโลนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าครอบคลุมนะคะ หลังการขายขนาดนี้นะคะ และก็ราคาดีโปรโมชั่นดีต้องรีบกันแล้วค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ รถของเรานะคะก็มีหลายรุ่นหลายสีนะคะ แล้วก็ราคาดีๆ ทุกคันเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ต้องอย่าลืมค่ะเข้ามาที่ Subaru BKK นะคะ ต้องบอกย้ำอีกทีนึงว่าโปรโมชั่นนี้อยู่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ